สวัสดีนะคะ วันนี้เรามีงานพิธีตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปที่หาดใหญ่นะคะ ก็วันนี้หนูมาทำหน้าที่ฝ่ายต้อนรับชาวต่างชาตินะคะ ก็รู้สึกปลื้มๆมาก ๆ เลยค่ะ แบบว่าพวกเราก็เตรียมเตรียมงานกันมาทั้งทั้งคืนทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมมาก่อนหน้านี้เป็นเดือนแล้วค่ะ วันนี้ได้มาทำหน้าที่ก็รู้สึกดีมากๆค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยค่ะ
พวกเรานะคะเป็นจิตอาสามาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ มาช่วยในการเอิ่มประสานงานหรือว่ามาช่วยกันแบบเป็นจิตอาสาอำนวยความสะดวก จริงอ่ะปีนี้เป็นปีแรกของหนูเลยค่ะที่หนูได้ช่วยจัดก็รู้สึกว่าอิ่มเอมใจมากๆผู้คนเนี่ยมาเยอะมากๆเลย ทุกอย่างเป็นระบบพี่ๆคอยช่วยเหลือกันเข้าถึงกันง่ายก็รู้สึกอิ่มเอมใจมีความสุขมากๆค่ะ
รู้สึกดีค่ะที่ว่าของเราเนี่ยได้มาเป็นจุดศูนย์รวมของผู้คนหลากหลายประเทศค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้มางานนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่ามีผู้คนมากหน้าหลายตาเหมือนกันค่ะ ก็แบบหนูได้ ฝึกภาษาไปด้วยค่ะ
เห็นแบบว่ามีการตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปก็รู้สึกตกใจมากเพราะมีจำนวนคนที่แบบเยอะมากๆเลย และยิ่งมาเห็นในงานวันนี้ครับก็เห็นแขกผู้เข้าร่วมมีเยอะกว่านั้นอีกเอ่อเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเข้าร่วมในงานนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นคนเยอะเศรษฐกิจดีขึ้น ค่ะค้าขายก็ดีขึ้นนะคะค่ะคือกักเมื่อวานมาเลยเข้าเยอะมาคนมาเที่ยวเยอะต่างจังหวัดก็มาเยอะเยอะมากเลยจ้า
รู้สึกปลื้มอะค่ะเดี๋ยวนี้ก็มาหลายครั้งแล้วค่ะ <laughs> มีความปลื้มใจมีการปลื้มมีความสุขอะค่ะ ได้เห็นอย่างนี้นะคะ ดีค่ะมีมีมีความสุขนะคะเราก็ได้บุญด้วยนะคะ อืมทำให้จิตใจมันมีสงบนะมีความ มีความสงบแล้วก็มีความสุขนะคะในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขด้วยแล้วเราก็ปลื้มกับนะประชาชนทั้งหลายนี่นะเห็นแล้วก็เราก็ปลื้มจ้ะ
Hi everybody, hi, I'm Jack from Singapore, and it's great to be here in Hat Yai today. I've been uh, attending this ceremony, and this is my first time, and uh, feeling very thrilled. And I feel that this is a very good opportunity for me to be uh, to be attending this event. It's my great pleasure.
ค่ะวันนี้ก็ตักบาตรพระหมื่นรูปนะคะ มีพระมาจากหลากหลายประเทศมากเอ่อตัวอย่างเช่น ประเทศจีนฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซียค่ะ สาธุชนก็มาจากหลากหลายประเทศมากเลยค่ะ มีทั้งมาเลเซีย สิงคโปร์ คนจีนนะคะ ก็มีชาวสงขลาด้วยค่ะ ผู้คนที่มาร่วมบุญวันนี้ก็มีทั้งที่ตั้งใจบินมาจากต่างประเทศเลย แล้วก็มีคนที่เดินผ่านไปผ่านมา แถวนี้ก็อยากมาเข้าร่วมก็เลยมาขอเข้าร่วมด้วยค่ะ มีหลากหลายคนมากที่เข้ามาถามว่าวันนี้มีงานอะไร แล้วก็ให้ความสนใจมากเลยค่ะ พอสาธุชนได้มาร่วมบุญตักบาตรครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะขึ้นมากเลย เพราะว่าผู้คนที่มาร่วมงานบุญตักบาตรนี้นะคะ ก็ได้มาช่วยกันซื้อของไว้สำหรับตักบาตรมากมาย แล้วก็มาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ โรงแรมที่พักแถวนี้ก็เต็มกันหลายที่เลยค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนทุกคนภายในปีหน้าได้มาร่วมบุญตักบาตรหมื่นรูปด้วยกันอีกนะคะขอบคุณ
我感觉到这十万的啊破产是很好咯，过来做布施是对大家都是都是很好的。然后啊，也是很高兴来到这里，看到这样多的啊破产咯，啊，谢谢，都是很道心功德，这样的啊剧场都是很大咯。我也是第一次来到这边，看到这样多的火山布施，都是很高兴，谢谢。
ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกรูปที่ให้ความเมตตามารับบิณฑบาตค่ะ ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกๆรูปด้วยค่ะ